วิถีกะเทยแก่ Eatery สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Tenjo นะคะ สาขา IconSiam ชั้น 4 นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นส่วนของบาร์น้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นบาร์ของหวาน มีช็อกโกแลตฟองดูด้วยเธอเลิศ นี่เป็นถ้วยไอติมนะคะ แล้วก็ผลไม้กับของหวานอื่นๆจะเป็นส่วนของซูชินะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะคะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะ แล้วก็มี น้ำจิ้มแบบหมูกระทะนะคะ มาน้ำจิ้มบาร์บีคิว ก็เค็มๆหวานๆ น้ำจิ้มมิโซะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวจะเค็มกว่า ส่วนน้ำจิ้ม ซีฟู้ดก็ เผ็ดเปรี้ยวถึงใจเลยนะคะ วันนี้สั่งเป็นชุดยากินิคุเลเวอร์นะคะ 399 บาท รวมทุกอย่างแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 470 บาทประมาณนี้นะคะ ของเธอ ว้ายแม่ เกี๊ยวซ่า กินชิ้นหนึ่งสิ อยากรู้เป็นยังไง ไม่ได้สั่งหรอกนะ <laughs> ฉันไม่ได้สั่งหรอกนะ ฉันแค่อยากรู้เฉยๆ ไส้ดี อร่อยมาก เขามีซูชิด้วยนะ เป็นแซลมอนนะคะ มีซุปมิโซะให้ด้วย ไม่กล้าลงอะไรเยอะๆนะ เราก็ไม่กล้าสั่งอะไรเยอะๆด้วย เพราะกลัวมาก เวลากินบุฟเฟ่ต์แบบนี้นะ ฉันกลัวมากจริงๆ ต้องตกใจนะคะ เพื่อนทานนะคะ ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยทานซูชิอยู่แล้ว รวมอยู่ในเซตเหมือนกันนะ อยู่บนเตามันคือดีมาก ปิ้งย่างนี่คือตอบโจทย์มาก มานะเธออย่าลืมสั่งชาชูนะเธอ หมูชาชูเขาดีมาก ปิ้งเสร็จแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะมันเด็ดมากเธอ ฉันได้กินไก่คาราเกะที่ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ ของแท้และแน่นอนต้องเป็นแบบนี้ แป้งแบบนี้ด้วย ดีมาก ก็เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะอยากทานมากันได้นะคะ สาขา IconSiam นะคะ ชั้น 4จ้ะกับ Tenjo มีให้ได้หลายราคาเลยนะคะ ตั้งแต่แบบยากินิคุแบบ S นะคะจนไปถึงแบบระดับพรีเมียมระดับอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยนะคะเดี๋ยวลองมาดูเมนูหน้าร้านกันนะคะ อะไรดีอะไรมากด้วย วันนี้ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ บ๊ายบายค่ะ